มื้อนี้อั่นก็สิได้มา เว้า มีเหตุเนาะ คุณไพงามเพิ่น ส่งข่าวมาว่าเพิ่นสู้ทุกขเวทนาแต่ก็บ่ผ่าน แต่ก็คิดว่าเพิ่นสู้จนถึงที่สุดจนทนบ่ได้นั่นล่ะ อันนี้ สิมาบอก เคล็ดลับที่ครูบาอาจารย์เพิ่นเคยสอนมาเนาะ ว่าคุณแม่จันดีแต่กี้เข้าไปพักปฏิบัติภาวนานำเพิ่น ตั้งแต่ปี ปีสองหก ปีสองหก เข้าไป เพิ่นก็ ให้ระลึกพุทโธพอพอจิตเฮาอยู่จิตเฮาสงบแล้ว พอสงบหลายครั้งแล้วเพิ่นก็เลยว่า เอาบัดนี้สู้ทุกข์เด้อเพิ่นว่า จิตก็สงบแล้วสู้ทุกข์สิได้เห็นความเป็นจริงของกายของจิตเพิ่นว่า แต่นี้ต่อไปสู้ทุกขเวทนานั่งมันเจ็บมันปวดก็บ่ต้องออกเพิ่นว่าจั่งซี้ ก็เฮ็ดตามเพิ่นบอก ก็พุทโธพุทโธพุทโธไปค่ะ จิตก็บ่ได้สงบหยังดอกเวทนาก็มาล่ะความทุกข์มันก็มาปวดขาปวดหยังโหมเข้ามาว่าซั่น ก็สู้ สู้ก็จนทนบ่ได้นั่นล่ะ มื้อแรกทนบ่ได้ก็ดีดขาออกมันสิตายมันบ่ไหว เพิ่นก็ถามก็กราบเรียนให้เพิ่นฟังเพิ่นก็ว่าเออ สู้แต่ละมื้อนี่ ให้ให้กำหนดคือจั่งเฮาสิเดินทางจากหมู่บ้านหนึ่งไปหมู่บ้านหนึ่งไปไปจุดหมายที่เฮาสิไปนั่นล่ะเพิ่นว่า แต่ละมื้อนี่ เฮาต้องเฮาจะต้องเดินเกิน เกินที่เฮา คือเฮาเจ็บเฮาทนบ่ได้นี่ ผู้เฮาปฏิบัติเฮาสิรู้ในใจเฮาดอก ให้มันเดินได้เกิน เกินแต่ละมื้อนั่น คืบหนึ่งก็ได้ศอกหนึ่งก็ได้แขนหนึ่งก็ได้วาหนึ่งแฮ่งดี แต่ละมื้อเฮาต้องสู้สู้ให้เกินเกินเกินมื้อแรก อดทนไปคืบคลานไปเพิ่นว่า คืบคลานไป ถ้าเฮาสิมา สู้ยามใดก็มาฮอดแต่หม้องเก่าหม้องทนบ่ได้หม้องเก่านี่แล้วเฮาออกนี่ มันสิบ่ถึงมันสิมันสิสู้บ่ได้เพิ่นว่า ให้เฮาคืบคลานให้เฮาสู้ให้มันเฮารู้อยู่ในใจเฮาล่ะว่าเฮาเกินเกินมื้อวานนี่บ่ เกินที่เฮาสู้มาครั้งก่อนบ่ แต่ละมื้อนี่ให้สู้ บัดนี้ความอดทนของเฮาตรงนี้มันสิเป็นพลังเฮาก็สิใกล้เข้าไปใกล้เข้าไปเพิ่นว่าใกล้หมู่บ้านทางหน้าเข้าไปใกล้จุดหมายเข้าไป มันก็สิ เลยเลยเก่าไปเรื่อยๆเลยเก่าไปเรื่อยๆแล้วมื้อหนึ่งมันก็สิไปถึงจุดหมาย แต่ถ้าเฮาบ่ให้เกินนี่มันสิบ่ถึงได้เด้เพิ่นว่า มันรู้อยู่ในใจนั่นล่ะผู้เฮาสู้น่ะเพราะเฮาสู้มันเรื่องของใจเรื่องของในใจเฮาเฮาสิรู้อยู่ ได้คืบหนึ่งก็เอา ได้ได้ศอกหนึ่งก็เอาได้แขนหนึ่งก็เอาได้วาหนึ่งแฮ่งดีเพิ่นว่าให้ได้เกินเก่า ให้ได้หลายที่สุดในแต่ละมื้อสักมื้อหนึ่งมันสิถึงหลักชัยเพิ่นว่า ก็เฮ็ดตามเพิ่นบอกมาแต่ละมื้อเพิ่นก็สิคอยถาม สู้ไปจั่งใดก็ทนบ่ได้ก็ออกคือเก่าขะน้อยซั้น เรามีความรู้สึกว่ามันเกินเก่าบ่เกินเก่าอยู่ขะน้อยเกินเก่าเรื่อยๆอยู่ ฮอดหม้องเก่าก็รู้อยู่หม้องทนบ่ได้ให้มันเกินเก่าอดทนต่อไปอีก จนมันเกินเก่าซั้น ก็กราบเรียนเพิ่นหลายมื้อสู้มาทุกมื้อทุกมื้อก็หลายมื้อเป็นระยะหนึ่ง ประมาณ สู้ทุกมื้อเนาะสู้ทุกมื้อมันก็เกินมาทุกมื้อทุกมื้อประมาณ อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์กว่านี่ล่ะเพิ่นก็เลยว่า มื้อนั้นเพิ่นเลยเพิ่นสิคิดว่าเราคืบคลานมาใกล้จุดจุดแล้วล่ะเพิ่นก็เลยว่า มื้อแลงนี่ มื้อแลงนี่ ตายเป็นตายเด้อเพิ่นว่าอย่าออก ให้มันถึงจุดหมาย คืบคลานมาเกินเก่ามานี่มันใกล้สิถึงจุดหมายแล้ว แต่มันสิทรมานที่สุดเด้เพิ่นว่า แต่อดเอาเพิ่นว่าอดเอา ให้มันถึงจุดหมายคันบ่ถึงจุดหมายบ่ต้องเข้า คันคันมื้อแลงมาปฏิบัติ ผ่านทุกขเวทนาบ่ได้ บ่ต้องเข้าประตูวัดมาหาแม่อีก เอาดีๆเด้อเพิ่นบอกไว้แต่ตอนเช้าเด้ มื้อแลงนี่ให้มันผ่านเพิ่นว่ามันใกล้ที่สุดแล้วนี่มันคืบคลานมาได้ระยะหนึ่งโดนแล้วนี่เพิ่นว่า ถ้า ถ้าปฏิบัติบ่ผ่านแล้วก็จบกัน ตื่นมื้อเช้า ก็บ่ต้องมาหาแม่ออกจากวัดไปเลยเพิ่นว่า แล้วก็บ่ต้องเข้ามาอีกสอนกันบ่ได้แล้ว เพิ่นว่าจั่งซี้ ก็เลยเอ๊ะเพิ่นคือ ว่าจั่งซี้น้อสิเฮ็ดจั่งใดสิผ่านบ่น้อสิได้บ่น้อซั้น คิดถึงความเจ็บความปวดที่เจ้าของสู้มาแต่ละมื้อนี่มันก็สุดสิทนแล้วมันบ่ไหวแล้วแล้วมันสิสู้ได้จั่งใดเพิ่นคือเว้าจั่งซี้ก็ตกใจอยู่เพิ่นก็เว้า เสียงเพิ่นก็เข้มงวดเด้เสียงเพิ่นนี่ ตัดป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 ดเลย ห้ามเข้าประตูวัดมาเป็นอันขาด ถ้ามื้อแลงนี่สู้บ่ผ่านเพิ่นว่า บ่ต้องมาเว้ากันบ่ต้องมาสอนกัน บ่ต้องมาเห็นหน้ากันอีกบ่ต้องเข้าประตูวัดมาเพิ่นเว้าอย่างเด็ดขาดเลย บัดนี้ความที่ย้านว่า เจ้าของสู้บ่ได้ในมื้อนั้นก็เลยพยายามระลึกพุทโธ ระลึกพุทโธอยู่ตลอดสิเฮ็ดการเฮ็ดงานหยังก็ระลึก ระลึกพุทโธ แบบ สิเฮ็ดการเฮ็ดงานสิเว้าสิจากับไผก็ตามก็กำหนดระลึกในใจอยู่จั่งซั้นล่ะพุทโธนี่ให้ต่อเนื่องกัน เพราะว่าย้านเดะย้านเพิ่นบ่ให้เข้าวัดย้านเพิ่นเซาสอนย้านเพิ่นตัด บัดนี้ แปลกในมื้อนั้นพุทโธแล้วต่อเนื่องกัน ต่อเนื่องกันจนเวลาเราเว้ากับคนอื่นนี่พุทโธในใจก็เป็นเป็นคือเครื่องผลิตพุทโธนี่ ตกปอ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 กออกมามีแต่พุทโธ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 ตกปอกปอกอยู่ในใจเราก็เบิ่งอยู่โอ้บ่ได้ระลึกยากบัดนี้พุทโธพุทโธผลิตใจเราผลิตพุทโธเอง ใจผลิตพุทโธเองก็โอ้โห คือแปลกแท้คือแปลกแท้แต่ก่อนสิระลึกพุทโธนี่มันจะต้องได้ระลึกกำหนดพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆแล้วก็ระลึกพุทโธ มันก็คิดไปเรื่องนั้นแหน่แต่ตะคุบกันมาแหน่อยู่จังซั่น อันนี้เฮาเราบ่ได้บังคับจิตมันละระลึกพุทโธเอง มันละปานคือจั่งโรงงานผลิตอีหยังตกปอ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 กออกมาก็เบิ่งโอ้ยตก ตกออกมาอยู่กลางอกเฮาน่ะมีแต่พุทโธพุทโธตกออกมาคือเครื่องผลิตพุทโธนี่ กันก็เบิ่งมันอยู่ทั้งมื้อ บัดนี้ตกค่ำมา เข้ามาวัด ก็บ่ไปหาเพิ่นเด้เพราะเพิ่นสั่งไว้ว่าเข้ามา เข้ามาเฮ็ดครัวเฮ็ดหยังแล้วซอยเขาเฮ็ดครัวเฮ็ดหยังแล้วก็เข้าที่เลยเด้อบ่ต้องมาหาแม่เพิ่นว่า ก็เฮ็ดครัวเฮ็ดหยังซอย ไทครัวเพิ่นแล้วก็ เข้าไปไหว้พระ ไหว้พระเสร็จก็นั่งมันหน้าหนาวเด้ก็เอาผ้าผ้ามาห่มเดือนพฤศจิกาก็ผ้ามาห่ม นั่งบ่ถึงสามสิบนาทีดอกทุกขเวทนาก็มา โหมมาอย่างรุนแรง โหมมาอย่างรุนแรงเลยบัดนี้ก็โอ้ยก็คิด คิดพ้อคำเพิ่นว่า ให้ผ่านบ่ผ่านบ่ได้แต่ว่าจิตก็มีกำลังมาจากพุทโธที่มันผลิตพุทโธเองมาทั้งมื้อแล้วเนาะ จิตก็มีกำลังมันก็เป็นอุบายของเพิ่นที่บอกล่ะมื้อนี้ก็เลยอยากมาเล่าให้คุณไพงามรู้ว่าการที่เฮาสิผ่านนี่เฮาต้องเฮ็ดจั่งใดอันนี้ก็เป็นคำสอนของครูบาอาจารย์เพิ่นเคยแนะเคยสอนมาได้ผลก็เลยมาเว้าให้ฟัง บัดนี้ นั่งไปสามสิบนาทีนี่มันมาแล้วความทุกขเวทนามันโหมมาโหมมาบักใหญ่เลย จิตก็โอ้ยพุทโธนี่บ่ต้องกล่าวดอกมันอยู่บ่อยู่ดอก พิจารณา อีหยังเจ็บอีหยังทุกข์แล่นวุ่นวายแต่นำความทุกข์ปวดไปว่าซั่นฮึบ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 ขึ้นให้ว่า เบิด ทุกอณูนี่ว่ามัน โหมขึ้นใส่กันเบิด ทุกข์มหาทุกข์คัน ที่พระหลวงตาเพิ่นเทศน์ว่าเวลาทุกขเวทนามันเกิด ปานเปลว เพลิงทะลุไปฮอดฟ้าพู้นเพิ่นว่าโอ้ยแม่นแท้ๆ ก็เลยคิดว่าโอ้ บ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้วมันเหมือนเปลวเพลิงลุกท่วมขึ้นไป กลางอากาศพู้นเนาะ ร่างกายนี่คือจั่งเป็นไฟไปเบิดเป็นกองไฟไปเบิด โอ้ยพิจารณาหยังดึงอิหยังมา กับกับบ่อยู่สิพิจารณาพิจารณาว่ามันอิหยังมันทุกข์อิหยังมันเจ็บมันปวดเนื้อหนังที่เจ็บ เอามาบ่ได้เลยก็เลยโอ้ยพระหลวงตาเอ้ยสู้บ่ได้แล้วพระหลวงตาซอยแหน่ ซอยแหน่คุณแม่ซอยแหน่ ซอยแหน่แต่กี้เพิ่นบ่ทันได้สำเร็จหลุดพ้นเด้ปีสองหกเพิ่นมาสำเร็จหลุดพ้นปีสามห้า ก็เอิ้นเพิ่นคุณแม่คุณแม่ซอยแหน่ ซอยแหน่บ่ไหวแล้วซอยแหน่เอิ้นหาพระหลวงตาก็เอิ้นพระหลวงตาซอยแหน่ ซอยแหน่ซอยแหน่เอิ้นว่าอิหยังก็บ่อยู่ดอกมีแต่ฮ้องหาเพิ่นให้ซอยอย่างเดียว บัดนี้ เฮ็ดจั่งใดก็บ่อยู่ก็เลยคิดว่าเอ้า บ่ได้เข้าวัดก็บ่เข้าวัดแล้วมันสิตายแล้วมันทนบ่บ่ไหวแล้ว เตรียมสิดีดขาออกแล้ว เพราะมันบ่ไหว เตรียมสิดีดขาออก ความทุกข์นี่ให้ว่า ทุกข์เบิดในร่างกายนี่ว่ามันกองไฟใหญ่แตกปะทุขึ้นกลางอากาศพุ่น ก็จังแตกจะปูปูปูความทุกข์นี่ให้ว่า เบิดทุกอณู ในร่างกายขุมขนใดก็ให้ว่าเป็นไฟไปนำกันเบิด พอคิดฮ้องเอิ้นหาพระหลวงตาซอยกับพ่อแห้งเอิ้นหาคุณแม่ซอยกับพ่อแห้งบัดนี้สุดสิทนก็เลยว่าเอ้าเป็นหยังเป็นกันเพิ่นบ่ให้เข้าวัดก็บ่เข้าละเตรียมสิดีดขาออก เตรียมสิดีดขาออกแล้ว แล้วเป็นเสียงขึ้นมาขาวัวขาควายที่เขาแขวนอยู่ในตลาดไม่เห็นมันร้องว่าเจ็บว่าปวดว่าสิเป็นภาษาไทยเด้ เสียงมีอำนาจเสียงดังมีอำนาจ พอเป็นจั่งซั้นจิตเหมือนกับ จิตเหมือนกับพอจิตรับฟังปุ๊บจิตเหมือนกับ จิตเห็นเห็นตาม จิตยอมรับจิตเห็นตามเพราะว่าจั่งซั้น เพราะว่าจั่งซั้นปุ๊บ จิตว่างกายเลย แต่ว่างบนว่างธรรมดาเลยกระเด็นออกไปเลยจิตน่ะกระเด็นออกไปจากกาย กระเด็นไปประมาณ ประมาณว่าหนึ่งนี่ล่ะ ปรากฏว่าตัวรู้นั่นกระเด็นปึ้งออกไป ผู้รู้นั่นล่ะหันกลับขึ้นมาเบิ่งกายมัน เห็นขาขาเจ้าของนี่ เต้นเติมเติมเต้นขึ้นเต้นลงสั่นล่ะเติมเติมเติมอยู่ขาเต้นอีหลีเด้ มันฟาดขึ้นฟาดลงมึงดูมันทุกข์ส่ำไหนฟาดขึ้นฟาดลงเข่านี่เข่าที่นั่งขัดสมาธิอยู่นี่ฟาดเติมเติมเติมฟาดขึ้นฟาดลง ผู้รู้นั่นเหลียวกลับขึ้นมา แต่กายมันก็เหมือนท่อนไม้ท่อนฟืนเวทนามันก็แสดงตัวอยู่ตามเรื่องของเวทนา จิตก็สักแต่ว่าจิตบัดนี้จิตออกออกจากกายไปแล้วจิต จิตจิตมันก็สักแต่ว่าจิต มันก็เลยเห็นเรื่องกายก็สักแต่ว่ากายเวทนาก็สักแต่ว่าเวทนาจิตก็สักแต่ว่าจิตมันเลยแสดงตัวอยู่ตามเรื่องของมัน ตามความเป็นจริงของไผของมัน เลยว่าโอ้ยนี่บ่นี่บ่เพิ่นว่ากายสักแต่ว่ากายกายมันก็คือท่อนไม้ท่อนฟืน เวทนาก็สักแต่ว่าเวทนาเวทนาก็แสดงตัวอยู่ต้มต้มอยู่แต่มันบ่กระเทือนไปถึงจิตจิตเฮาบ่ได้รับรู้ความเจ็บความปวดแต่เห็นเห็นอาการของมันที่ฟาดขึ้นฟาดลงเห็น เลยว่าโอ้ยนี่ติที่พระหลวงตาเพิ่นเทศน์ว่า หางจิ้งจกเวลามันขาดออกจากโตมันนั่น มันดิ้น มันดิ้นปัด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 อยู่หั่น เฮาก็บ่ได้ไป รู้สึกมีความรู้สึกว่าเจ็บว่าปวดกับหางจิ้งจกที่มันดิ้นนั่น อันนี้คือกัน คำเทศน์คำหยังเพิ่นที่เพิ่นเทศน์นั่นแล่นมาใส่กันเบิดในขณะที่เกิดขึ้นจั่งซั้น โอ้ยนี่ติเพิ่นว่ากายสักแต่ว่ากายกายก็ ปานท่อนไม้ท่อนฟืนเวทนาก็สักแต่ว่าเวทนาเวทนาก็แสดงตัวอยู่ <coughs> ตามเรื่องของเขา จิตก็สักแต่ว่าจิต ก็เป็นเสียงดังขึ้นมาบัดนี้กายก็สักแต่ว่ากาย เวทนาก็สักแต่ว่าเวทนาจิตก็สักแต่ว่าจิตต่างอันต่างจริงต่างอันต่างอยู่ซั่นเป็นเสียงดังขึ้นมา ก็เลยโอ้ยผู้รู้ก็เบิ่ง เบิ่งเบิ่งกาย กายเขาก็บ่ได้รับรู้เวทนาเวทนาเขาก็แสดงตัวของเขากายเขาก็บ่ได้รับรู้จิตก็บ่ได้เอาเอาทุกข์ตรงนั้นเข้ามาปะปนกับจิตก็เลยเบิ่งกันมันก็แยกแยกกันให้ แยกความเป็นจริงให้เบิ่งอย่างชัดเจนตามหลักธรรมชาติของไผของมัน นั่นล่ะ จากหันมาแสงสีต่างๆ แสงสีต่างๆโอ้ยสีอ่อนหวาน เกิดความอัศจรรย์แสงสีต่างๆแสดงโตขึ้น จักสีชมพูอ่อนๆสีเขียวอ่อนๆสีใดสีใดก็มีแต่อ่อนๆเต็มท้องฟ้าอากาศน่ะ ความอัศจรรย์เกิดขึ้น เต็มท้องฟ้าอากาศบาดนี้ ชื่นชมอยู่โอ้ยมันหยังมาอัศจรรย์แต่เกิดมาก็บ่เคยเห็น แสงสีต่างๆก็ แสดงตัว แสดงตัวอ่อนหวานสีสันมันนี่ก็เปลี่ยนเป็นสีเข้มสีหยังขึ้น แต่ก็สวยงามมีทุกสีทุกสัน ต่อมากับ เห็น ขาวจากภาคจากภาคมาเอ้ามันหยังขาวจากภาคจากภาคมันเป็นคือภูเขานี่เคลื่อนมาเนาะ เคลื่อนมาเอ้ามาเบิ่งมาเคลื่อนมาไกลๆ จักกระดูกขากระดูกแขนจักกระดูกหัวกะโหลก จักอันใดเคลื่อนเข้ามาโอ้ยเราบอกขึ้น นี่ คือกระดูกของภพของชาติที่เคยเกิดเคยตายมา กระดูกของเราแต่เพียงผู้เดียววางสิป๊าด ว่าแสดงเรื่องภพชาติที่เวียนเกิดเวียนตายอยู่หั่นกระดูกกองทอภูเขา เคลื่อนมานั่นบอกขึ้นมาว่ามีแต่กระดูกเฮาผู้เดียวที่เวียนเกิดเวียนตายอยู่หั่นป๊าดสมันหลายภพหลายชาติ กระดูก จักอันกระดูกแขนกระดูกขากระดูกหัวกะโหลกจัก กองทอภูเขาสูงๆใหญ่ๆเคลื่อนมาจน โอ้ยสิบ่พังทับตายซะบ่ก็ ภูเขากระดูกกองใหญ่ปานนี้สิบ่ เคลื่อนมาไกลๆสิบ่พังทับตายซะบ่จนได้คิดไปนั่นเบิ่งอยู่หั่น นี่ล่ะก็เลย อันใดที่ครูบาอาจารย์มันเคยเมตตามาเคยปฏิบัติมาได้ผลมาก็เลย อยากมาเว้ารายละเอียดให้คุณไพ่ ได้ยินได้ฟังเพื่อสิได้ ไป ปฏิไป ประพฤติปฏิบัติเนาะก็เตือเป็นผลขึ้นมา เตือเป็นผลขึ้นมาก็เป็นธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ที่เพิ่น คอย ตะล่อมคอยสอนมาทุกขั้นตอน อะ มื้อนี้ก็ เว้าเท่านี้ล่ะเนาะ เว้าไปหลายก็เดี๋ยวคุณไพ่สิอันนั้นก็ พอได้เป็นประโยชน์กับคุณไพ่ต่อไป มื้อนี้ก็สาธุขอเจริญในธรรมเด้อคุณไพ่ให้สู่ผ่านเด้อ